สวัสดีครับคุณผู้ชม ลุงทองก้อนก็มาอีกแล้ว ใสๆ ไม่ใช่เสียงแต่เป็นหัว ประเดี๋ยวเหอะ วันนี้ลุงทองก้อนก็จะยกตัวอย่างแล้วเอาคำพังเพย มาเปิดเผยให้เด็กรุ่นใหม่ๆ ที่ยังไม่เข้าใจคำพังเพย รุ่นโบราณ รุ่นปู่รุ่นย่าของลุงทองก้อน ลุงทองก้อนก็จำต่อๆเขามา แล้วก็เอามาฝาก คำพังเพยมีทั้งหมด ร้อยแปดคำ บางคำท่านก็เคยได้ยิน แต่บางคำท่านก็ไม่เคยได้ยิน บางคำมันก็มีความหมายที่ลึกซึ้ง แต่บางคำมันก็มีความหมายที่กำกวม อย่างเช่นตัวอย่างคำพังเพยของวันนี้ ท่านอาจ จะไม่ค่อยคุ้นหู เป็นคำพังเพยที่พูดกันว่า กิน ไม่เผื่อแล้ง กินไม่เผื่อแล้ง ความหมายของมันก็คือ มีเงินมีทองมีข้าวมีของ ก็ใช้มันเสียจนหมด กินซะหมดเลยวันนี้เขาจึงพูดเป็นสุภาษิตไว้ว่า กินน้ำไม่เผื่อแล้ง ประเดี๋ยวเหอะ มีร้อยแปดคลิป ติดตามช่องนี้